สวัสดีค่ะ มาพบกับมิสหน่อยกันอีกแล้วนะคะ มิสหน่อยกลับมาพร้อมกับข่าวดีกับโปรโมชั่นที่ทางแอปพลิเคชัน Youpik เขาจัดมาให้อีกแล้วค่ะ หลังจากที่ปีใหม่ไทยเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังของเมษายนตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในหมวด Youpik Choice นะคะ ใครที่ต้องการมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวคุณเอง คุณต้องรีบไปช็อปในหมวดนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะโปรโมทสินค้าค่ะ ใครที่มีแอปพลิเคชัน Youpik แล้ว คุณโชคดีแล้วค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเลย แต่ถ้าใครนี้ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik ไม่ต้องเสียใจค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ แค่คุณไปนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik ที่หน้า Play Store และ Apple Store แล้วใส่รหัสคำเชิญของใครก็ได้ที่แน่ๆใส่ของมิสหน่อยนะคะ อย่างที่เคยบอกนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นแล้วคุณก็เข้าไปช็อปสินค้าในหมวด เพื่อที่จะได้รหัสคำเชิญเป็นของตัวคุณเอง
Choice ได้เลย
หลังจากนั้นแล้วนะคะ รหัสนี้คุณจะมีสิทธิพิเศษในการที่จะโปรโมทสินค้าทุกชิ้นที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Youpik เลยค่ะ ถ้าคุณช็อปคุณได้เงินคืน ถ้าคุณแชร์สินค้าไป คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่น แถมคุณจะมีสิทธิ์ที่จะสะสมเงินสูงสุดถึง สี่ร้อย บาทจากแอปพลิเคชัน Youpik เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะแอปพลิเคชัน Youpik ของเรามีคนโหลดแอปแล้วเนี่ยตั้ง สี่ ล้านกว่ารหัสด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วค่ะ ที่มีแอปพลิเคชัน Youpik อยู่ในมือถือของคุณ เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะสร้างเงิน สร้างอาชีพบนโลกออนไลน์ โดยที่คุณไม่ต้องไปไหนเลย อยู่บ้านคุณก็ทำได้ อยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้ อยู่ที่ประเทศอื่นคุณก็สามารถทำได้ มันสุดยอดแอปพลิเคชัน Youpik จริงๆค่ะ เอาละค่ะ อย่าให้เสียเวลานะคะ โปรโมชั่นนี้เราหมดวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ จงรีบๆกันค่ะ ถ้าอย่างไรวันนี้หน่อยมาบอกกันแค่นี้แหละ เพราะเดี๋ยวหน่อยก็จะต้องขอไปโปรโมทสินค้าบ้าง แล้วก็ขอไปช็อปสินค้าราคาถูกในแอปพลิเคชัน Youpik ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วหน่อยจะมีเรื่องดีๆมาบอกต่อกันอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ